มาตอนนี้เรามากันปิดข่าวนะครับ คือทางญี่ปุ่นเองเนี่ยมันเคยมีคดีความที่มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ไปทำแฟนนะครับตั้งครรภ์เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับแบบไปทำร้ายเขาไปขู่เขาแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยให้ไปเอาลูกออกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเคสแรกมาแล้วอ่ะล่าสุดเนี่ยมันมีเคสที่2เกิดขึ้นแล้วครับ ถัดจากกรณีนะครับของเรนโอซาวะขอโทษครับ ดารานักร้องญี่ปุ่นคนดังวัย 29 ปีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่โดนแฉนะครับ เรื่องของการใช้ความรุนแรงกับอดีตแฟน แล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยไปทำแท้ง ล่าสุดวงการบันเทิงญี่ปุ่นสะเทือนอีกแล้วนะครับ เมื่อ ยูสุเกะนะฮะยามาโมโตะนะครับผมวัย 33 ปีที่แฟนๆ จดจำเขาได้เนี่ยใน ฮาน่านะครับคิมิแล้วก็ Ouran High School Host Club รวมถึงหนังนะครับอย่าง Kamen Rider นะฮะ Paradise Kiss แล้วก็ Sadako 3D โอ้ยเล่นหนังเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็มีการพาดหัวข่าวประมาณนี้บอกเขาเองเนี่ย เคยออกเดทกับสาวมหาวิทยาลัยวัย 19 ปีนะครับพอทราบว่าเธอท้องก็พยายามกดดันเนี่ยให้เธอไปทำแท้ง โดยขู่ว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเองก็อาจจะไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงต่อ และเขาจะเกลียดเธอตลอดไป โดยจากการเปิดเผยของแหล่งข่าวคนในที่ใกล้ชิดกับฝ่ายหญิงนะครับเขาก็บอกงี้บอกว่าฝ่ายชายเองเนี่ยนะฮะส่งข้อความหาอดีตแฟนสาว โดยบอกว่าถ้าใครรู้เรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของเขาได้ในวงการบันเทิง แต่เมื่อฝ่ายหญิงนะฮะยืนยันนะครับว่าจะเก็บเด็กเอาไว้ทางดาราหนุ่มเขายื่นข้อเสนอ 3 ข้อด้วยกัน นะครับเขาบอกข้อแรกเป็นอย่างนี้ ต่างฝ่ายต่างต้องไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ของกันและกันในอนาคต อันนี้ข้อแรกนะฮะข้อ 2 ครับ ต้องไม่ห้ามไม่ให้เขาเจอลูกนะครับและข้อที่ 3 เขาจะจ่ายเงินเลี้ยงดูลูก แต่ไม่ระบุนะครับว่าตัวเลขเนี่ยเท่าไหร่นะตามข่าวที่บอกนะครับบอกว่าแฟนอดีตแฟนสาวของเขาเนี่ยมีอายุครรภ์ได้ 6 เดือนแล้วครับ แล้วก็จะมีกำหนดคลอดเนี่ยช่วงกลางปีนี้ฮะ โอ้ถ้าข่าวนี้ออกมาแล้วเป็นเรื่องจริงนะฮะบอกกันเลยว่า ดับแน่ๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นรวมถึงทางเกาหลีด้วย